สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกับลูกไม้กันอีกแล้วนะคะ ไม่ได้เจอกันนานมากเอาจริงๆเพราะว่าเปิดเทอมมาแล้วโปรเจกต์เยอะมากเวลานอนแทบจะยังไม่มีเลยก็เลยไม่ได้มาทำ YouTube นะคะทุกคนขอโทษด้วยนะที่หายไปเลย แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือจริงๆแล้วเพราะว่าเรียนอยู่บ้านด้วยพอไปเรียนออนไลน์ปุ๊บก็เลยไม่ค่อยมีคอนเทนต์อะไรมาถ่ายเล่าให้ทุกคนฟัง แต่ว่าวันนี้ค่ะทุกคนเราจะมาเล่าเรื่อง cuintergame เป็นกิจกรรมที่เราได้ทำที่คณะนะคะ คือจริงๆมีกิจกรรมเยอะมากแต่ว่าโดน cancel ไปหมดนะคะ เป็น cuintergame อันเดียวที่ลูกไม้ได้ทำจริงๆนะ อ่ะ มาเริ่มกันเลยดีกว่า ขอบอกทุกคนก่อนเลยนะคะว่าคลิป cuintergame เนี้ยถ่ายก่อนที่จะมีโควิด wave สาม ก็คือที่มันกลับมาระบาดแรงๆอีกครั้งนะ ตอนนั้นช่วงนั้นก็ค่อยๆซาซากัน ขอโทษด้วยนะคะที่ไม่ได้ใส่แมสแต่ว่าไม่มีใครติดโควิดจากสถานการณ์นี้นะ มาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะคะ cuintergame คืออะไร cuintergame เนี่ยเป็นงานของจุฬานะที่จะให้แต่ละคณะมาแข่งกันมีทั้งแข่งลีด แข่งกีฬาพวกบาสวอลเลย์บอลอะไรอย่างงี้ แล้วก็มี Princess กับ Prince ของแต่ละคณะมาแข่งกันนะคะ ซึ่งของลูกไม้เนี่ยคือ Talent Princess ของคณะถาปัตย์นะคะ จะต้องทำ performance แข่งกับคณะอื่น มาที่ว่า topic มาเป็นได้ยังไงนะคะ ขอบอกก่อนเลยว่าถาปัตย์อินเตอร์จุฬาเนี่ยแบ่งเป็น สอง อันก็คือคอมดีกับอินด้า และทีเนี้ยเพื่อนในคณะเพื่อนในรุ่นคอมดีก็โหวตมา สี่ คนมีตำแหน่ง Prince Princess ที่เป็น Delegate ก็คือเป็นอันตอบคำถาม แล้วก็ Talent Prince Talent Princess ก็คือเป็น performer ไปทำ performance แข่งกับคณะอื่น และทีเนี้ยเพื่อนคอมดีในรุ่นเราอ่ะก็โหวตเราขึ้นมาใช่ไหมแล้วก็กลายเป็นสี่คนของคอมดี แล้วก็มีอีกมีเออ สี่คนของอินด้า และทีนี้เขาก็รวมเป็นแปดคน โอ้โห ตอนนี้สมการเต็มหัวมากตอนนี้ก็รวมเป็นแปดคนใช่ไหมคะ พอเป็นแปดคนเนี้ยแล้วก็ให้พี่ๆในคณะถาปัตย์เนี่ยเลือกมาเหลือสี่คน ก็คือเป็นตามสี่ตำแหน่งที่เราพูดไป เพื่อที่จะไปแข่งกับคณะอื่น ฟังเข้าใจไหมอะยังงงๆในหัวอยู่เลย โดยปกติแล้วอะเขาจะมีแสดงของคณะแล้วก็เป็นของเราใช่ไหมที่เป็น talent performers ก็คือต้องไปแสดงบนเวทีต่อหน้าทุกคนแบบไลฟ์นะคะ แต่ว่าด้วยความสถานการณ์โควิดเนี่ยเราเราก็เลยไม่รู้เลยว่าสรุปแล้วมันจะ cancel ไหมหรือว่าจะเปลี่ยนเป็นยังไงหรืออะไรยังไง ก็เลยไม่ได้ทำอะไรเลย แล้วพอเราเราก็เราก็ทิ้งมันไว้อย่างนั้น แล้วมารู้ตัวอีกทีคือใกล้มากๆ คือพอเขา confirm ทุกอย่างแล้วอะว่าแบบจะเป็นแพลตฟอร์มออนไลน์นะ เราจะต้องถ่ายนะ เลยปั่นตาแตกมาก สิ่งแรกที่เราต้องทำเลยก็คือรวมทีมค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆ มากๆ เพื่อนๆ ดีมากๆ โอเค มาเล่าเลยดีกว่า คนแรกที่เราทักไปเนี่ยก็คือขิมผู้กำกับนะคะ พอเราได้ขิมมาแล้วเนี่ยเราก็เลยต้องรวมทีมอื่นๆ มีทีม เอ ดี Assistant Director ทีม Art ตากล้อง แล้วก็ทีมฉากทำผม costume แล้วก็ Post Production นะคะ
คิดว่าเอาว่ามาเอามาหลาย ๆ อันจะดีกว่า
ประชุม wrap up ครั้งสุดท้ายนะคะทุกคน Zoom คือ
ถูก
everything สี่ทุ่มสามแปดคือจริงๆรู้อยู่แล้วว่าแบบทุกคนงานเดือดมากๆเพราะว่าตัวลูกไม้เองก็มีโปรเจกต์ในคณะที่เรียนอยู่อะต้องทำเหมือนกันแล้วอยู่ดีมีงาน intergame อีกแล้วพอเราประชุมกันเสร็จเนี่ยขิมก็เลยทำ mood board ออกมาให้ดูนะคะให้ทุกคนในทีมเห็นเป็นภาพเดียวกันว่าแบบโอเคแต่ละเพลงมี mood ยังไงสียังไงแสงยังไงอะไรอย่างนี้แล้วพอคุยเรื่อง production เสร็จแล้วเนี่ยโอ้โหต่อไปค่ะคือการซ้อมเต้นค่ะทุกคนด้วยความที่ลูกไม้ไม่ได้เป็นคนที่เต้นบ่อยๆหรือออกงานเต้นหรือมีภารกิจเต้นบ่อยๆอ่ะการจำท่าเนี่ยก็เลยเป็นอะไรที่ challenge มากค่ะทุกคน
Don't stop playing with it, break down, we
ฮัลโหล เป็น
Who am I in the suicide doors? Been flex with a body like golf.
กู frustrated อะมึง This is for you faculty ตีสองกู มันอะไรอะเก่งทั้งตัว ไปอ้วกก่อนนะ ฮะ มันบอกว่าดึงตัว
ลูกไม้ตัดต่อคลิปพวกเราอยู่นะ
อย่างที่บอกไปนะคะทุกคนนอกจากงาน intergame แล้วเนี่ยเรายังมีงานโปรเจกต์ที่คณะที่ยังหนักเหมือนเดิมเดี๋ยวเราจะพาไปดูบรรยากาศที่คณะเล็กน้อยแล้วกัน
ต้องไว้ในรถลูกท้ายรถอันตรายเดี๋ยวมันพัง ของยังอยู่ในวันพีซดีนะครับ พอไปถึงครูก็อยู่ในสภาพนี้นะลูกนะ
ถึงคณะแล้วนะคะทุกคนตอนนี้เราก็มีเพื่อนมาหาแล้ว Hi Hi ของอยู่นี่ นี่ อุ้ยมีให้ด้วยเหรอ เอ่อนั่นคืออาจารย์ของเราซึ่งไม่โฟกัสหน้าเท่าไหร่ นี่ห้องเรียนเรานะคะ เลือกเรฟแล้วล่ะ ตอนนี้นะคะ เรากำลัง fitting งาน cuintergame นะคะทุกคนต้องมา fitting กันเพื่อที่จะเอาชุดไปถ่ายวันพุธนี้ เย้
ลองอีกทีพรุ่งนี้
เออ
แล้วก็ อาจจะแบบเป็นสีขาว layer เยอะๆสร้อยแบบใส่สร้อยเพื่อเสริมความเท่
อืม อืม
ลงมาเต้นได้ยัง
เดี๋ยวเย็นนี้เราจะไปซ้อมกันใช่ไหมคะเลเน่
คือลูกไม้แบบกลับไปฝึกเองก็คือกลับมาอีกทีคือแบบ
เก่งเลย
แบบ รออยู่ดีๆก็แบบ
อย่างเวอร์ได้ปะ
จำไม่ได้จำไม่ได้จำไม่ได้อยู่ดีๆก็แบบ
เออเออโปเลยเออ
ตอนนี้ก็คือใครคนจำทางไม่ได้
เขินเลยอะเลเน่ชมขนาดนี้ก็อย่าคาดหวังมาก
คาดหวังค่ะ
นี่คือตากล้องของเรานี่คือผู้กำกับของเรา กระซิบะได้ยินด้วยเหรอ <laughs> มึงกระซิบเบามากมั้งมึง
กูกูเคลียร์กับแม่ก่อนแล้ว
ขอสัมภาษณ์ผู้กำกับหน่อยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ
เดี๋ยวอะไรวะ
ทำอะไรกันอยู่อ่ะอันนี้อันนี้คือทำอะไรกันอยู่อ่ะไหนแกล้งๆพูดมาสิว่าคุยอะไรกันกับกับบอสมันอยู่แต่ไม่เกี่ยวกับอันนี้เลย
เมื่อกี้ไม่เกี่ยวกับงานนี้เลย เมื่อกี้เราคุยเรื่องหนัง
แจ๊สแจ๊สบาร์เพลงประกอบหนัง คุยเรื่องอ่าทำอะไรนะ ไอหนังที่มึงตัว อ่าเดี๋ยวเริ่มเชเบิร์กคุยเรื่องโปรแกรมที่วุ้นทำเกี่ยวกับ Spotify เอาไปลงประกวด คุยเรื่อง
ตอนนี้อะไรแล้วก็ไม่รู้
ก็คือยังไม่มีงาน
ไม่มีงาน
จบค่ะ two days before การถ่ายทำจริงนะคะทุกคน วันนี้เราประชุมเสร็จแล้ว เราจะจะไปกินชาบูกัน ตอนนี้ทุกคนรู้ป่าวว่าเรากำลังจะจบปีหนึ่งแล้วอะเรา vlog ล่าสุดก่อนก่อนหน้าอันนี้ก็คือแบบเพิ่งเริ่มเข้าปีหนึ่งเออตอนเริ่มปีหนึ่งแล้วก็คือหายไปเลยไม่ทำ vlog เลย
เออทุกคนถ้าใครที่เคยดู vlog อันเก่าใช่ป่ะแล้วแบบเห็น
ก็คือจะเจอพวกนี้แล้วเรียบร้อย
เออเห็นเขาแบบว่า
เจอเขาแล้วด้วยเหรอ
ใช่ เธอจำไม่ได้หรอรักบี้อะไรใดๆ
ตอนเล่นรักบี้
ตอนแรกๆอยากแบบรู้แบบรีวิวแบบหลังจากคือตอนนั้นรีวิวไปแล้วทีหนึ่งแต่ตอนนี้คือเรียนมาจะเทอมหนึ่งแล้วอยากรู้รีวิวอีกรอบ
ตอนนั้นเขาก็ได้ค่ะ เออโอ้โห ตอบยากเลย
Is anything change?
มันจะต้อง positive หรือว่า negative
เออโห
นั่นสิ
<laughs> ทำยากอะ
อยากให้ขายยังไง
อยากได้แบบขายได้หรือว่าแบบไม่อยากให้เรียน
เออจะให้ขายคณะอะไร
อยากได้แบบเป็นปกติเป็นปพิชยาเป็นโซโลคิม
อย่างวิทยาก็ด่าสิคะ
เราลืมเล่าคือตอนที่เรียนมาสักพักแล้วเราก็เข้าโรงพยาบาลเพราะว่าเราเครียดแล้วมันลงกระเพาะแล้วทำให้กรดเยอะออกมาผิดปกติแล้วก็คือ
เออ ทุกคนอันนี้จริง ๆรู้สึกว่า
อ้วกอ้วกมาเป็นเดือนอะโดยที่ไม่รู้ว่าเป็นอะไรอะ
ไม่หรอก
อ่ะงั้นขอขอในแง่ดีบ้างขอในแง่ดีบ้าง Can I see some positivity around here?
เออ
เพื่อนค่ะ
เออก็จะบอกเพื่อนเหมือนกัน
เออจริง
เขารู้สึกว่าแบบ
เออเอาจริงๆฉันรู้สึกว่ากลุ่มเราช่วยกันเรียนมาก
เออเขารู้สึกว่าสังคมมันไม่ได้แบบ competitive ขนาด
ว่าแบบบางคนอาจจะมองว่าแบบเออเรียนโปรแกรมอินเตอร์ใช่ไหมแล้วแบบคนที่มามันก็ต้องแบบว่าไฮโซอย่างงู้นเออใดๆเออแต่ว่าแบบ
ลูกคุณลูกคุณ เออ
มาเจอกูก่อน
คือไม่มีใครรู้คุณเลยเว้ยคือตอนนี้แบบไม่มี
ตอนนี้คือไม่มีใครมีตังค์เท่าไหร่
เออใช่จุดนี้คือทุกคนจนนะคะ
พี่ตายแล้วอย่างงี้เดี๋ยวเพื่อนเขาอ่ะมึงจำอีหยกได้ปะลูกไม้เพื่อนกูมันจะต้องเดี๋ยวมันจะต้องมาเกลียกูแล้วเฮ้ยพี่ยามึงไปออกช่องลูกไม้แล้วเหรอ
เออทำมา ตอนนี้เราคือตื่นเต้นที่ที่บุ๊กมาออกเหรอ
ใช่มันทักกูมาในไลน์เลยแบบอืมเป็นไงล่ะ
อะไรอ่ะเขินนะ อย่างที่ทุกคนเห็นไปนะคะ ทุกคนว่า fitting วันแรกเสื้อผ้ามันยังไม่ค่อยลงตัว แต่ว่าเหลือเวลาอีกแค่หนึ่งวันจะถ่ายทำแล้ว ก็เลยต้องรีบหาเสื้อผ้ากันมากๆ หาเสื้อผ้ากันเยอะมาก สวัสดีค่ะทุกคนเจอกันบนรถอีกแล้วนะ ตอนนี้เราขับมาที่คอนโดของ art di ของเราก็คือวาดฟ้าเพื่อที่จะ fitting เสื้ออีกที เพราะว่าถ่ายพรุ่งนี้แล้วแล้วแบบยังไม่มีเสื้อที่แบบโดนใจ art di เราเลย แล้ววันนี้เราก็เลยจะมาลองดูกันนะคะ ว่ามันจะเป็นยังไงบ้างไปดูกัน art di ของเรากำลังทำหน้าที่อย่างหนักหน่วง
เราจะใส่กันนะเออแต่กูว่าตัวนี้น่าจะ work กว่า นี่ก็พวกแบบ headband
ตอนนี้นะคะ ทุกคนเราก็กำลังจะไปรับมุกก็คือเป็นเพื่อนเราที่จะมาแต่งหน้าให้พรุ่งนี้เพื่อที่จะมานอนที่บ้าน เพราะว่าพรุ่งนี้น่าจะออกกองเช้าอยู่ ก็เลยจะให้มุกมานอนบ้านเลยจะได้แต่งหน้าให้ตอนเช้าได้
ไปอะแบบอันตะกี้เรียกไปเรียกไป อันนี้มันดูเข้ากันได้อยู่สองอันเนี้ย
ชุดที่สองของเรา
ต้องไปแต่จริงๆมันคือมันไม่ต้องขึ้นถูก เอออ๋อเหรอเออใช่ตึงเชียร์ไฟ ดึงซะตึง
อ่ะแล้วพอคืนก่อนวันจริงอ่ะเราก็เลยลองแต่งหน้าทำผมเหมือนจริงกันดูนะคะ ว่ามันจะ work ไหมคือจริงๆแล้วอ่ะลูกไม้อ่ะก็แต่งหน้าตัวเองเป็นแบบ everyday look แบบนี้ แต่ว่าก็ไม่ได้มั่นใจใน skill ตัวเองขนาดที่จะแบบแต่งไปงานได้อ่ะก็เลยชวนมุกมาให้แต่งหน้าให้ ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะมุกเป็นคนไม่แต่งหน้าทุกคนคือมุกอ่ะเป็นคนที่ drawing เก่งมาก skill illust เก่งมาก แล้วเราก็เลยทำสมการในหัวว่าโอเค drawing เก่ง illust เก่งแปลว่าแต่งหน้าเก่งแน่ๆเลย แล้วเราก็เลยให้มุกมาแต่งให้
ว่าแบบ
ใช่
ลูกไม้เอาเอาหน้ามาขึ้นก่อนปะ
ไม่ไม่เก็บแต่มันจะทำให้ มันจะทำให้หน้าม้าแบบแข็ง
ตอนแต่งหน้า
ใช่
ปั้งเหมือนลิซ่าเลย
ได้เลย
แบบสะบัดไงก็ไม่ขยับเลย
เออ
อยากแต่งหน้าตอนนี้แต่ถ้าแต่งหน้าตอนนี้แล้วทำเพื่ออะไรอะ
สนุก
ไอ้มุมมุมมึงดู
เอ้ย ใส่คอนแทคสีเขียวหรือสีฟ้าดีอะ
สีเขียว
ฟ้า
มีหน้าไม้อยู่แล้วก็แบบอยากได้
ก็ได้ พี่ เดี๋ยวเราจะให้มุกลองแต่งหน้าให้เรากันนะคะ วันนี้เราใช้ Morphe Palette
มีแปรงไหม
ตื่นเต้นปะมุก
มีแปรงค่ะ เลยค่ะ ค่ะ
น้อยไปปะ
ไม่น้อยค่ะ
อีมุกเหมือนแบบ
เอาไหนดีอะ
กำลังโปรโมทภาษาตัวเองอยู่อะ
<laughs> แล้วกูควรจะเริ่มจากอะไรอะลูกไม้อะไรติดหน้ามึง
ทำไม
เชี่ยเอาไม่ออกด้วยติดติดแรงมากต้องหยิบออก
It's beauty ออกไม่ได้ทำไมไม่ใช่แป้งอันนี้อ่ะ อันนั้นเขาเอาไว้กรีด
เอาเหรอ โอเค
มุกก็ตื่นเต้นแล้วเนี่ย
เออก็กูบอกแล้วไงกูไม่เคยนะมึงแต่กูต้องลองดู มึงโดนตามมึงยัง <laughs> มามา How to use this thing เหมือนคนนางเหนียวเลย
จริงๆตัดขนแมวมาทำนะรู้ป่ะ
เฮ้ย ไม่เชื่อ เงยหน้าขึ้น
เกือบแล้ว มุกเกือบเชื่อแล้วเมื่อแต่ลูกไม้ตานิ่งมาก
จริงแบบเซียนสัตว์อะ
ผลออกมาคือมันไม่ work ทุกคนเช้าวันจริงลูกไม้เลยต้องแต่งหน้าตัวเองเองก็พยายาม skill ถูไถไปนะคะ แล้วถ้าทุกคนถามว่าทำไมไม่จ้างช่างแต่งหน้าคะพี่ลูกไม้จะได้จบจบอ๋อคือไม่ไม่มีอะไรอ่ะด้วยความงกของเราเองเนี่ยแหละเราไม่อยากจ้างอะรู้สึกแบบเปลืองตังค์คือหน้ายังพอถูไถได้ใช่ปะแต่ว่าผมอะทำไม่เป็นเลยลูกไม้ทำผมตัวเองไม่ได้ โชคดีมากที่มุกอะถึงจะไม่แต่งหน้าแต่ว่ามุกเป็นคนชอบทำผม มุกก็เลยทำผมได้ค่ะทุกคน นี่นะคะ ช่างทำผมไม่เห็นหน้าใช่ไหมหน้าสดไหมเห็นหน้าได้ไหม
ก็ก็มันเห็นไปแล้วไหม
สิ่งที่เราตั้งใจทำก็คือทำหน้าม้าให้เป็นแบบลิซ่าก็คือต้องสะบัดไม่หลุดสะบัดไม่ขยับแต่ไม่รู้จะทำได้ไหมทำได้ไหมมุก บุ๊กว่าตาโอเคปะ
สวยจริงเหรอ
เราต้องออกเดินทางไปที่สตูเดี๋ยวนี้ เพราะว่าเราต้องไปถึง สิบโมง ตอนนี้เป็นเวลาเก้าโมงครึ่งแล้วสตูอยู่รังสิตด้วยความที่งบรุ่นเหลือน้อยมากอะทุกคนทุกคนทุกฝ่ายเลยต้องใช้อย่างประหยัด costume อะก็เลยพยายามหาจากเพื่อนในคณะใช่ปะแต่ว่าในส่วนของ location เนี่ยคือโอ้โหทีม production ทำงานกันหนักมาก หาได้อีกทีคือ หนึ่ง วันก่อนถ่ายอะทุกคนเลยสรุปออกมาเป็นตึกร้างย่านรังสิตค่ะทุกคนไกลมาก
เอาน้ำชาชาที่มันเป็นสีชมพูที่มีเม็ดๆข้างล่างอะค่ะ
และเราก็ได้เดินทางมาถึงประเทศรังสิตแล้วนะคะทุกคนขับแบบหลงงงมาก เพราะว่าถ้าคือออกไม่ทันทีก็ต้องไปวนไกลๆเลยนะ
ห้องอาจจะแบบฉายไฟออกมาสีไม่เหมือน
ใส่เสื้อสีดำเข้ามาเพิ่มเมื่อกี้แล้วก็คิมก็ให้ใส่แหวนใดๆเอ่ยหุยดูเล็บดิเวอร์มากโอ้ยคิมเป็นคนชอบแต่งตัวมากคิมเป็นคนแต่งตัวเก่งแบบแฟชั่นอะ คิดแค่นี้แหละเราจะพาไปดูสายอื่น ทำอะไรอยู่อะ
ไม่อีกแล้ว
เราจะพาทุกคนขึ้นไปดูข้างบนกันนะคะ คือไม่รู้ว่าวันนี้จะเต้นเป็นยังไงหรือว่าจะเหงื่อแตกแค่ไหนเพราะว่าสตูที่เรามาถ่ายไม่มีแอร์จ้า
ทางเดินอะ
อ๋ออุ้ยจริงเหรอ
กับสเปรย์
กับสเปรย์สเปรย์ข้างล่าง
ตอนนี้รู้สึกยังไงบ้างคะ ตื่นเต้นมากเลย สัมภาษณ์ได้ไหม จำได้หรือเปล่า
เต้นเยอะหน่อยนะ
ฮะ
เต้นเยอะหน่อยนะ
ได้
ต้องเต้นแบบเกือบทุกห้องเลยอะเพราะว่าเดี๋ยวเอาไปตัดทีหลังก็คือเพลงสุดท้ายอะเต้นเต็มเพลงแบบเกือบทุกห้องเลยไหวปะ
ได้ไหวปะได้ดิ เออขอเอ็มร้อย
คน กำลังจะเริ่มเต้นแล้ว สัมภาษณ์ความรู้สึกตอนนี้ค่ะ
เหนื่อยมากเลยค่ะยังยังไม่ทันทำอะไรเหนื่อยเหนื่อยอะไรล่ะ
สวยมาก
เฮ้ยมีโค้งด้วยเหรอ นี่คืออะไรคะฝ่ายสวัสดิการ
ฝ่ายสวัสดิการ
สุดยอดไปเลย
กูเป็นทุกอย่างแล้วตอนนี้
สัมภาษณ์นะคะเมื่อกี้เป็นไงบ้างคะ
ก็สนุกมากเลยยังไม่ทันเต้นเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณ
ตายเดี๋ยว รายงานสถานการณ์ตอนนี้รายงานสถานการณ์ตอนนี้เพิ่งถ่ายไปหนึ่งปี
ขณะนี้อากาศ สี่สิบห้าองศา
จริงเหรอ
กรุงเทพ
อ๋อ
ลุงหมายเชื่อคนง่าย
เฮ้ยแต่ว่า
พอเนี้ย พอแป๊บนึงนะค้าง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 แล้วก่อนค้างค้างแล้วก่อน ไปอีกนิดนึง
การไม่มีแอร์ของสถานที่เนี่ยไม่ใช่อุปสรรคของเราขนาดนั้น แต่อุปสรรคของเราคือการมี inner ค่ะทุกคน มันยากมากเลยอะกับการที่จะหันมาจิกกล้องแล้ว ทำแบบดุดุเซ็กซี่อย่างเงี้ยแล้วเราก็แบบทำไม่เป็นนี่แล้วหลังจากนั้นเพื่อนๆทั้งกองก็เลยต้องช่วยกันบิวเราค่ะทุกคน
สวยลูกไม้สวยลูกไม้สวยค่ะ
อืม
เออ
เออ
เออ เออสวย สวยแซ่บ
อืมปัง
ลูกไม้ลูกไม้ ตามปิด action ลูกไม้
ยัง inner ได้ยัง
ได้แล้วได้แล้ว
ไม่เก่งเลยค่ะ
จิกดีมาก
เริ่มได้ไง
ไม่เก่งแล้วเหรอแบบนั้น
ไม่เก่งไหนให้ดูหน้าอัดใจของเราใช้ไปใช้ไปค่ะ
จริงน่าจะทันอยู่อะคะจิ้วเนี่ยเอาไปใกล้กว่านี้ไหม ค่อยๆได้ได้ต้องไปเรียนต้องแบบขอ
สวยครับสวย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 ไข่ยางมะตูม
เออ นี่นะคะ ตอนนี้เรากำลังพักกอง สี่สิบ นาที แล้วเราก็ได้ข้าวหมูกระเทียมมาแล้ว นี่ ผู้กำกับกับตากล้องกำลังเช็ค footage กันอยู่
ดูหน่อยดิ
เฮ้ย
หน้าแดงมาก เขินเขินแรงมาก อ่าควันเลยควันเลย ทำไมมัน พอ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  กล้องปิด สามปิด action
Suicide doors. Three thighs from
เฮ้ยเอาว่ะ
ตอนนี้กำลังจะจบเพลงที่สองแล้วนะทุกคน เหลืออีกนิดเดียว นิดเดียวปะที่เราถ่ายมาเยอะมาก
ชื่อเสียงสั่น
แต่กล้องกลับไปก็คือกล้ามขึ้นแขนเลยนะคะ
มือสั่นมาก
เออกูมือสั่นเลยเฮ้ยนี่ค่ะแค่นี้กล้องเบาแค่นี้ยังมือสั่นเลย หนู ตืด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 
กูใส่สาวให้ปะ I love you
My name is Elizabeth
To the moon.
ถ้าใครอยากเห็นคลิปแบบ finish ตอนตัดเสร็จแล้วนู่นนี่นั่นเสร็จแล้วเดี๋ยวลูกไม้จะลงแยกเป็นอีกคลิปนะ แต่ว่าเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ใน description box นะ โอเค แล้วนอกจากการถ่ายทำแล้วเนี่ย ยังมีภารกิจหนึ่งค่ะทุกคนก็คือ photoshoot photoshoot เนี่ยทางทีมของเอ่มจุฬา ซี ยู cuintergame เนี่ยเขาจะ random ธีมให้แต่ละคณะว่าจะได้ธีมอะไร ซึ่งคณะถาปัตย์เราเนี่ยได้ธีม nature ค่ะทุกคนเราเน้นความประหยัดนะคะ เราเลยต้องพยายามหาชุดที่บ้านเนี่ยสุดท้ายเราเลยได้ใช้ชุดของคุณแม่นะคะ เอิ่มแล้วในส่วนของผมเนี่ย อันนี้ตลกมากเดี๋ยวจะให้ดู มันคือที่เสียบอยู่บนหัวเรานั่นเอง นี่คือเครื่องผมนะคะ อันนี้จริงๆแล้วเป็นกระถางต้นไม้ที่ตกแต่งอยู่ในห้องนอนเนี่ยแหละ เช้าวันที่จะถ่าย photoshoot อ่ะ ก็เลยตัดแล้วเด็ดออกมาเสียบหัวเลย แต่ต้องเกริ่นก่อนว่าคือคืนก่อนที่จะถ่าย photoshoot อะเป็นคืนวันเกิดของลูกไม้วันที่ ยี่สิบหก มีนา แล้วก็เลยมีการแบบปาร์ตี้กับเพื่อนนิดหน่อย พอตื่นเช้ามาก็เลยแบบ smoky eye มึนๆนะคะ อย่างที่ทุกคนเห็น ตอนนี้เขินมาก ไม่เคยคิดว่าจะต้องมาเดินสภาพนี้หน้าคณะ เพราะว่าตอนนี้เรากำลังเดินจากตึกเล็กไปตึกใหญ่นะคะ ตอนนี้เราอยู่หน้าเตรียมอุดมแล้ว
สวัสดีค่ะ
เป็นช่างผมนะคะ
ใช่ค่ะ
กล้องเยอะมากนะคะ มีตรงนั้นอีกหนึ่งคน
เขาต้องไปแอบหลังต้นไม้ด้วย
nature ไง nature ตอนนี้เราอยู่ข้างๆศิลปกรรมนะคะ มาถ่าย photoshoot กัน เรามาในธีมดิน เรเน่มาในธีมลมนะคะ เพราะว่าฐานะเราได้ nature ใครที่เขาแกล้งๆถ่ายกูก็แกล้งๆยืน ถ่ายเสร็จแล้วนะคะทุกคนแล้วเราก็เปลี่ยนชุดมาอยู่ในสภาพปกติเรียบร้อย สามารถเดินกลับรถได้อย่างไม่เคอะเขินแล้ว
แล้วตอนที่เดินมามึงแบบมึงออกปะตอนที่ใส่ชุดนั้น
นิดนึง
อ๋อ
แต่ว่าเขินมากไม่กล้าพูดเยอะ ก็คือรวบกระโปรงแล้วเดินมาจากหน้าคณะตึกเล็กเพื่อมาตึกใหญ่ต้องผ่านเตรียมอะไรใดๆเอ่ยตอนนี้เราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน
เย้
Mission complete ค่ะ
แล้วตอนนี้ลูกไม้ก็กำลัง
กำลังขับไปส่งเรเน่นะคะ
เย้น่ารักมาก
คือเมื่อเช้าอ่ะทุกคนเราแบบฝืนตาตื่นมามากตื่นมาเจ็ดโมงเพื่อแต่งหน้า คือแต่ง smoky eye ไม่เป็นนะจริงๆแล้วนี่คือแต่งหน้าเอง แต่งหน้าแบบตั้งใจพยายามแต่งแล้ว นี่คือ smoky eye ที่สุดเท่าที่จะทำได้แล้ว
สวย ขนตาปลอมทำไมนะคะ
ใช้ซ้ำจ้ะใช้ซ้ำจ้ะ
Reuse เฉย
reuse จากวันที่ถ่ายมิวสิกวิดีโอไป
เป็นแบบ environmental friendly makeup
ใช่ก็คือใช้ขนตาปลอมซ้ำอืม
nature <laughs> ไม่ได้
เพราะอะไรรู้ปะพอเราเป็นคนไม่ได้แต่งหน้าหนักๆบ่อยๆ แล้วขนตาปลอมก็คือไม่รู้ซื้อมาสองคู่ทำไมก็เลยแบบ reuse หรือว่าจริงๆมัน reuse ได้อยู่แล้วมันเป็นอะไรที่ reuse ได้ปะ
เขาไม่เขา
เขาไม่ใช้กันเหรอ
เขาไม่เคยเห็น กูไม่เคยเห็นเขาทำกัน จะมารีวิวรถลูกไม้กันนะคะ
วันนี้ โหรีวิวรถ วันนี้คณะร้อนมากทุกคนคือเราอะไปจอดรถที่ตึกเล็กใช่ปะเพื่อเดินไปถาปัตตึกใหญ่ เข้าไปแล้วก็เดินอย่างกว้างขวางในจุฬาซึ่งเออจริงๆก็มีร่มไม้ที่ยอดเยี่ยมจริงๆในการบังแดดแต่ว่าร้อนอยู่ดีอะมันอบอะรู้สึกว่า แบบแป๊บเดียวคือเหงื่อแตกแบบผมหน้าม้าแปร่ไปกับ
แต่แบบ
หน้าทำไมมันเข้ามาในจุฬา
not bad เพราะมันคือในจุฬามันคือ
อ้าว really
อ้าว
มันเป็นฟิตเนสที่ใช้ฟรีสำหรับนิสิตทุกคนเหรอ
ใช่อาจารย์ด้วย
Oh really
ยามีสระว่ายน้ำมีสนามบาสมีหมดเลย
I never knew that Oh wow ทำไมทำไมฉันไม่เคยรับรู้อะไรแบบนี้เลย
ลูกไม้ติดบ้าน
แต่ว่าจริงๆแล้วไม่เป็นไรทุกคนเพราะเราไม่ออกกำลังกายอยู่แล้วแหละทำไปงั้นอะ
เฮ้ยเทควันโดสายดำไม่ใช่เหรอ
มันมันเป็นเรื่องนานมาแล้วนะคะ ตอนนี้ให้ให้ให้ยกขานี่ก็คือไม่ไหวแล้ว รูปที่ได้ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ทุกคนอ่ะขึ้นรูปขึ้นรูป นี่คือรูปที่ได้นะ แล้วพอได้รูปมาแล้วเนี่ย แล้วเราก็เลยต้องเลือกรูปนะคะ ไปให้ทาง cuintergame เนี่ยเขาโพสต์โปรโมทกิจกรรมใน ไอ จี เนาะ ก็จบเพียงเท่านี้นะคะทุกคนคลิป cuintergame งานกิจกรรมปีหนึ่งหนึ่งเดียวที่ลูกไม้ได้ทำนะคะ ต้องขอบคุณเพื่อนๆในทีมมากๆเลย ถ้าไม่ได้เพื่อนๆในทีมนี้ก็คือไม่ได้ออกมาดีแบบนี้นะ ทุกคนเก่งมากเลยอะดีใจที่ได้ทำงานกับทุกคน แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆ แล้วก็พี่ๆในคณะด้วยนะคะ ที่เลือกเราให้ได้มาลองทำอะไรแบบนี้ สนุกมากดีใจมากๆเลยที่ได้ทำงานกับเพื่อนๆทุกคน ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ จะพยายามมาลงคลิปจริงๆนะทุกคน อยากเห็นคลิปอะไรเมนไว้ด้านล่างได้เลยนะคะ แล้วก็นี่คือ ไอ จี ลูกไม้นะ ถึงจะไม่ได้ลงคลิปก็เห็นหน้าค่าตากันได้ใน ไอ จี นะคะทุกคน บ๊ายบาย
เชื่อไหมนี่ก็เดี๋ยวก็ทิ้งไว้เดือนหนึ่ง
จริงหรือไม่ก็มันตัดคลิปนี้ออกไปเลยไม่ตัดมาเชื่อปะ
สองเดือนค่อยตัด